สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ ดับบนทุกหลักนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะสามสูตรนะคะอันนี้ดับบนนะคะก็คือดับร้อยสิบหน่วยเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วเก้าสิบงวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยบนสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกค่าที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะเท่ากับหกนะคะดับที่หกนะคะสูตรที่สองนะคะดับมาแล้วเก้าสิบงวดนะคะเราใช้ร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าที่สอง เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองนะคะเท่ากับศูนย์ดับที่ศูนย์ สูตรที่สามดับมาแล้วแปดสิบห้างวดสูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสามครั้งหน่วยบนสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสอง เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสองดับที่สองนะคะ นี่คือสามสูตรนะคะที่เป็นนะคะดับบนทุกหลักนะคะก็คือดับที่ร้อยดับที่สิบแล้วก็ดับที่หน่วยนะคะแต่ต้องเน้นย้ำแบบนี้นะคะว่า อัตราการเสี่ยงนะคะค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะเพราะว่าต้องดับนะคะถึงสามหลักเลยนะคะ หกศูนย์สองนะคะถ้าไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะในนี้นะ ถ้าแอดมองนะคะตัวที่ชนเด่นนะน่าจะเป็นที่หกนะคะที่ชนเด่นนะคะแต่ว่าก็ติดดับหลายสูตรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะดับ อ่าสิบหน่วยนะคะก็คือดับสองตัวบนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วร้อยยี่สิบหกงวดสูตรเราใช้หลักพันสองครั้งสิบบนเออขอโทษค่ะสิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง และบวกค่าที่สองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองค่ะเท่ากับสองค่ะดับที่สองสูตรที่สองดับมาแล้วร้อยยี่สิบเจ็ดงวด สูตรเราใช้หลักหมื่นสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าของที่เก้า ห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าเก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้านะคะดับที่เก้า สูตรที่สามดับมาแล้วร้อยสามสิบสองงวดน่าจะเป็นสูตรที่ดับยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ ร้อยบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด หกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเก้ากับหกหาดับที่หกนะ ซึ่งเป็นสูตรนะที่เดินยาวกว่าเพื่อนหาดับที่หกนะอย่างที่แอดบอกนะ หกเนี่ย ติดดับนะจากหลายๆสูตรเลยนะคะแต่ว่าก็ไปชนเด่นนะเด่นในอ่า สิบหน่วยนะแอดมองว่าหกเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ในสิบหน่วยได้นะคะฉะนั้น ถ้าติดตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะก็อย่าตัดทิ้งนะคะอัตราการเสี่ยงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับอ่าดับสองตัวบนกับดับทุกหลักนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่านะคะตัวที่ติดดับของเราอะคะดับผ่านหมดทุกหลักนะเดี๋ยวเรามา คัดตัวที่ดับติดสองเก้าหกก่อนนะคะ แอดก็จะตัดออกนะคะตัวที่ติดสองเก้าหกนะคะในนี้นะคะ อืม สองเก้าหกก็จะเหลือแค่นี้นะคะเสร็จแล้วติดดับทุกหลักนะคะ ดับทุกหลัก หกศูนย์สองนะคะ หกศูนย์สอง ศูนย์ สองอ่า หมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือตัวเด่นที่ไม่ติดดับนะคะก็คือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ดนะคะห้าแปดนะคะจะเหลือชุดตรงอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกค่ะสิบหกชุดตรงนะคะถ้าในนี้นะคะตัวที่แอดชอบนะคะเดี๋ยวแอดจะ เลือกให้นะถ้าให้แอดเลือก ตัวที่ชอบนะ ตัวที่แอดชอบนะแอดมองว่านะคะเบิ้ลมีโอกาสมาได้นะคะหนึ่งหนึ่ง ชุดแรกนะ ชุดต่อมานะคะก็คือคู่ชุดนะคะหนึ่งเจ็ด ชุดต่อมานะคะก็คือคู่ชุดนะคะสามหนึ่ง ชุดต่อมานะคะก็คือคู่ชุดนะคะ สามเจ็ดนะคะแล้วก็ชุดต่อมานะคะก็คือคู่ชุดนะคะ ห้าหนึ่งนะคะอันนี้คือถ้ามาแบบคี่ๆนะชุดที่ แอดชอบนะอยู่ในชุดนี้นะ แต่ถ้ามานะคะแบบอ่าคู่คี่คี่คู่นะคะ จะเลือกไปสองคู่ชุดนี้นะคะสี่เจ็ดนะคะกับสี่หนึ่งนะคะ ชุดอื่นก็อ่า ไม่ใช่ว่ามาไม่ได้นะคะแต่แอดเลือกนะคะตาม การวิเคราะห์ของแอดและก็ตามความชอบส่วนตัวนะคะในชุดที่แอดนะคะชุดตรงที่ไม่ติดดับที่แอดชอบมากที่สุดนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับสองตัวบนนะคะไม่ติดดับนะแต่ต้องเน้นย้ำแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าดับไม่ผ่านนะคะก็จะทำให้พลาดโอกาสนะคะฉะนั้นถ้าตัวไหนที่ชอบแล้วติดดับนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะถ้าใครไม่มั่นใจก็ ผ่านงวดนี้ไปก่อนก็ได้นะคะค่อยเอาไปยึดเป็นไกด์ไลน์งวดหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ